น้องซันนี่นะคะออกมาจากกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ขนมเตยมาดูใกล้ๆค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่ตาลค่ะ และช่อง Kanomtarn Studio ค่ะน้องๆ คลิปนี้นะคะพี่ตาลนะพามารู้จักกับน้องๆ Rainbow High เยอะแยะเลยนะคะ วันนี้นะพี่ตาลนะจะแกะกล่อง unbox นะคะ ให้น้องๆได้ทำความรู้จักกับ Rainbow High นะคะ ว่ามีชื่อน้องอะไรกันบ้างนะคะ สนุกสนานอยู่ในโรงเรียนแซ่บๆสวยๆนะคะ น้องๆคะวันนี้เราจะดูตัวไหนกันดีคะ เอาละค่ะพี่ขนมเตยคะวันนี้พี่ขนมเตยอยากให้พี่ตาลแกะกล่องไหนก่อนดีคะ
น้องสีเหลืองค่ะ
น้องสีเหลืองน้องคนนี้ใช่ไหมคะได้เลย
ใช่ค่ะ
น้องคนนี้นะคะ ชื่อว่าน้องซันนี่ น้องซันนี่นะคะ ผิวสีน้ำผึ้งนะคะพี่ตาลชอบมากๆเลยค่ะเอาละค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาแกะน้องซันนี่มารู้จักน้องกันค่ะ น้องซันนี่นะคะ น้องมาด้วย ผิวสีน้ำผึ้งนะคะ สีเข้มๆเลยกำลังเป็นที่นิยมตอนนี้ เวลาที่ชาวต่างชาตินะมาบ้านเราอ่ะเขาก็ชอบที่จะไปอาบแดดนะคะ ตามชายหาดนะ เพื่อให้ผิวนะคะ เป็นสีเข้มๆต่างจากพวกเราเนอะที่อยู่ประเทศไทยอยู่แล้วว่าโอ๊ยโดนแดดทีนึงนี่ต้องรีบหาอะไรมาคุมกันเลยทีเดียว น้องมาด้วยชุดสีเหลืองนะคะแล้วก็มีชุดมาให้ด้วย ความคุ้มค่าของตุ๊กตาเรนโบว์ไฮอะค่ะ พี่ตาลว่านะเขาอะไม่หวงของอะเขาไม่กักเลย เขามีชุดมาให้เราเลย1ชุดพร้อมกับรองเท้านะคะ อีก1เซตซึ่งชุดนี้ก็ซิ่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีชุดค่ะที่น้องเขาใส่อยู่แล้วด้วยนะคะ นี่ชุดหนังสีเหลืองนะคะ มาพร้อมกับกระโปรงนะคะ สีเหลืองด้วยเช่นกันเลยเป็นผ้าตะข่ายแล้วก็ถุงเท้ายาวๆมากับรองเท้าผ้าใบนะคะ สีทองสวยมากๆเลยละค่ะ น้องๆถามว่าพี่ตาลจะหาซื้อได้ที่ไหนคะตุ๊กตาเรนโบว์ไฮพี่ตาลนะคะซื้อมาจากห้างเซ็นทรัลนะคะ คิดว่าหลายๆห้างค่ะเขาก็น่าจะมาไว้เหมือนกันเลยนะคะของซีรีส์1นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 มี 6 คนนะคะที่เป็นเพื่อนกันนะคะล่าเริงอยู่ในโรงเรียนนะคะ ราคาจะอยู่ที่พี่ตาลซื้อมานะคะ 1,950 บาท แต่ถ้าช่วงโปรโมชั่นนะคะที่ห้างมีลดราคานะ ราคาก็จะถูกกว่านี้ค่ะ ขึ้นอยู่ว่าเขาจะลด 15% 20% หรือว่า 30% นะคะ น้องๆก็สามารถไปเลือกดูกันได้เลย เอาละค่ะ อยากเห็นแล้ว เรามาแกะกันดีกว่า น้องซันนี่นะคะออกมาจากกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ขนมเตยมาดูใกล้ๆค่ะอยากให้เห็นรายละเอียดนะคะของเสื้อคลุมค่ะเขาจะเขียนว่าเรนโบว์นะคะตรงคลิปที่แขนแล้วเสื้อผ้าเขามีรายละเอียดเยอะมากๆเลยนะคะเรียกว่าทำปราณีตนะคะ ใส่ใจนะดูซิปสิคะ คือนี่ซิปแท้ๆเลยนะเนี่ย เย็บเข้าไปแล้วก็เสื้อตาข่ายมีฟุ้งฟริ้งด้วยสีเงินๆนะคะตามมาด้วยถุงเท้านะคะบ่งบอกถึงความเป็นเรนโบว์ไฮเลยสีรุ้งค่ะรองเท้าสีทองตรงนี้นะ ก็เป็นสีรุ้งด้วยเช่นเดียวกันค่ะ จุดเด่นนะคะของน้องเรนโบว์ไฮนอกจากเสื้อผ้าที่มีความน่ารักแล้วก็ประณีตแล้วการแต่งหน้าของน้องค่ะดูสิคะ น้องแต่งหน้าน่ารักมากๆเลยนะคะการแต่งหน้าปากนะคะเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆเลยหรือว่าจะเป็นขนตานะคะตรงนี้นะมีความยาวงอนของขนตาด้วยนอกจากนั้นนะคะผมค่ะที่เขาให้มานะคะผมน้องหนามากๆเลยล่ะค่ะเล่นสนุกแน่นอนเลยและแน่นอนค่ะว่าพี่ตาลนะจะมาทำผมให้น้องเรนโบว์ไฮให้น้องๆได้ดูกันแน่นอนนอกจากนี้นะคะน้องเขายังมีต่างหูด้วยค่ะพี่ขนมเตย มีต่างหูนะคะเป็นรูปเพชรเลยสวยงามมากๆเลยสีเหลืองเข้าชุดกับน้องซันนี่เลยค่ะ นอกจากนี้นะที่พี่ตาลบอกค่ะ เขายังมีชุดนะคะเพิ่มให้มาอีก1ชุดบวกกับรองเท้านะคะอีก1คู่ชุดของน้องนะคะก็สวยน่ารักมากเลยค่ะมีข้างในนะคะเป็นสีทองนะคะระยิบระยับนะคะทำสวยมากๆเลยนะแล้วก็มีนี่ค่ะเสื้อคลุมนะคะ เป็นสียีนนะคะสีเหลือง แขนก็จะมีคำว่า เรนโบว์นะคะเต็มไปหมดเลย และกางเกงยีนนะคะทำไมน้องเขาถึงเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆเลยดูสิคะมีความขาดและข้างในความขาดเนี่ยค่ะพี่ต้นอยากให้เห็นมากๆเลย มีความเป็นเลื่อมๆนะคะเหมือนลูกไม้เลื่อมๆนะคะปักด้วย สวยค่ะแล้วเราจะมาเปลี่ยนชุดนี้กัน นอกจากนี้นะเขายังมีขาตั้งให้น้องได้ยืนด้วยนะคะเดี๋ยวพี่ตาลหาก่อน ชมความน่ารักของชุดกันไปพลางๆก่อนนะคะ นี่มีขาตั้งด้วยค่ะพี่ตาลจะแกะขาตั้งแล้วนะ ให้น้องได้ยืนได้เลยนะคะ มาน้องมายืนก่อนจ้ะ เสร็จแล้วก็ล็อกตรงเอวได้เลย นี่เห็นไหมตั้งขาตั้งแล้วก็ล็อกน้องไว้ น้องก็จะมีความสวยงาม เอ๊ะ น้องทำไมไม่เข้าไปล่ะจ๊ะ นี่เลย น้องก็จะยืนสวยๆแบบนี้นะคะ มีไม้แขวนเสื้อด้วยทุกคน เลิศมากเลย น้องๆคะ มีไม้แขวนเสื้อด้วยนะคะเนี่ย น่ารู้สิคะ อันนี้ โอ๊ยขอโทษค่ะ อันนี้เอาไว้แขวนกางเกงนะคะ รายละเอียดดีมากเลยอะ ประทับใจมากเลยค่ะ คิดถูกแล้วนะคะที่ซื้อมา สมัยก่อนนะ จำได้เลยพี่ตาลอะ ชอบ แอบเอาเสื้อแม่นะคะ มาตัดเป็นชุดตุ๊กตา เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะน้องๆ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะคะ เขามีชุดตุ๊กตามาให้แล้ว ไม่ต้องแอบเอาเสื้อแม่มาตัดแล้ว <laughs> น่ารักมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนชุดให้กับน้องกันนะคะ อยากให้ดูใกล้ๆค่ะพี่ขนมเตย เวลาที่เปลี่ยนชุดน้องนะคะ เรานะจะต้องถอดแขนน้องออกมา ขอโทษเรียกว่า ข้อมือน้องนะคะ ตรงนี้นะ เห็นไหม มีความละเอียดมากเลย หมุนได้ 360 องศา เราจะถอดออกมาก่อนนะคะ ถอดออกมาเพื่อที่เราจะถอดชุดได้นะ ทั้งสองข้างเลย นี่ แล้วเราก็จะเปลี่ยนชุดให้น้องได้ ซันนี่เขาเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ นี่นะคะ พี่ตาลถอดรองเท้าด้วยนะคะ ถอดเลย ชุดฉันถอดยากจังเลยเธอ ใส่กางเกงในสีเหลืองด้วยนะคะ เพราะว่าซันนี่ชอบสีเหลืองค่ะ นี่นะคะ ซันนี่นะคะ เขาทำแข็งแรงมากๆเลยนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ตามข้อขาแบบนี้ค่ะ ก็สามารถงอได้ด้วย เรียกว่าเล่นสนุกเลย ไปเล่น surfboard กันดีกว่า เฮ้ ใส่เสื้อผ้าก่อนสิจ๊ะ ใส่เสื้อผ้าก่อนนะคะ ดูชุดสิคะ เซ็กซี่มากเลยอ่ะ เนี่ย ใส่เร็วจ้าขนมตาล ซันนี่เริ่มจะหนาวแล้ว ได้จ้าซันนี่ รอสักครู่นะ ใส่ชุดในสีทองเซ็กซี่สุดๆ โอ้โหย ซันนี่ ถ้าเธออ้วนไปกว่านี้ ฉันจะไม่ไหวกับเธอแล้วนะ เพราะเธอจะใส่ชุดไม่ได้ ได้จ้ะ ฉันจะควบคุมน้ำหนักนะ ฉันจะได้ใส่ชุดได้ไง ดีมากเลยจ้ะซันนี่ เธอควรจะควบคุมน้ำหนักนะ ออกกำลังกายด้วยล่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ประโยคนี้พูดกับซันนี่นะคะ ไม่ได้พูดกับพี่ขนมเตย น้องๆคะ สามารถเข้ามาพูดคุยกับพี่ตาลได้นะ ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย มีตุ๊กตาตัวไหนพี่ตาลคะ หนูอยากดูตุ๊กตาน้องคนนี้ พี่ตาล unbox ให้หนูดูหน่อยได้ไหมคะ พิมพ์เข้ามาได้เลยนะ หรือว่าน้องๆนะ มีตุ๊กตาตัวไหนแล้วบ้าง เข้ามาพูดคุยกับพี่ตาลได้เลยนะ มาแบ่งปันกันค่ะ พี่ตาลคะ หนูมีบาร์บี้ค่ะ พี่ตาลคะ หนูเล่น LOL ค่ะ พี่ตาลคะ หนูมี rainbow high เหมือนพี่ตาลเลย ก็เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ พิมพ์ชื่อเล่นนะคะ พี่ตาลนะจะได้รู้จักว่าน้องๆชื่ออะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็เข้ามาพูดคุยกับพี่ตาลได้เลย ใส่แขนคืนให้น้องก่อนนะคะ เธอควรจะมีข้อมือนะจ๊ะ ไม่อย่างนั้นฉันจะกลัวเธอนะ ใช่แล้วจ้า เขาทำให้เราใส่เสื้อผ้าได้ง่ายขึ้นนะคะ ในการที่ถอดมือได้อะค่ะ แบบนี้ดีมากๆเลย เอาขนมตาล ถ้าใส่มือได้เขาจะดังแก๊กนะคะ อันนี้เมื่อกี้นี้พี่ตาลใส่ไม่เข้า โอเค ดังแครก เนี่ยค่ะ มือก็จะสวยๆแบบนี้เลย หุยใส่กางเกงก่อนจ้า ขนมเตยเข้ามาดูใส่กางเกง พี่ขนมเตยพามาดูน้องซันนี่ใส่กางเกงค่ะ ใส่กุงเกงค่ะ ใส่กุอุ๊ย มีอะไรอยู่ข้างในด้วย อ๋อ ถึงว่าทำไมกางเกงเราสวยจังนะ เรามีไส้ในอยู่ตรงนี้ด้วย เรียกว่าจัดทรงกางเกงนะคะ ใส่ได้แล้วเธอ เฮ้ย แค่นี้ก็สวยแล้วเหรอ ใช่จ้ะ แค่นี้ก็สวยแล้ว อึ๊บ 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 ซันนี่ ซันนี่ เธอไม่ได้อ้วนใช่ไหม เปล่าค่ะ ขนมตาล ซันนี่ไม่ได้อ้วนเลย แค่คับๆนิดหน่อยเท่านั้นเอง อ๋อเหรอ แค่คับนิดหน่อยเหรอเนี่ย ยัดแทบไม่เข้าแล้วนะซันนี่ ขอโทษทีจ้ะ ดูซันนี่สิคะ ซันนี่บอกว่าซันนี่ไม่ได้อ้วนค่ะทุกคน ซันนี่ ฉันว่าเท้าเธอใหญ่ไปนะ อุ้ยเหรอ ฉันไม่รู้ตัวเลยว่าเท้าฉันใหญ่ ใช่ กางเกงยัดแทบจะไม่เข้าเลยนะซันนี่นะ ฮึบ ใส่แล้วฉันดีใจมากเลยซันนี่ เธอใส่กางเกงได้แล้ว ฮึบ โอ้โห ติดกระดุมเกือบไม่ได้เลยซันนี่ เธอไม่ได้อ้วนใช่ไหม ฉันถามเธออีกครั้งเดียว ฉันไม่ได้อ้วนนะ คราวนี้ซันนี่จะใส่รองเท้าสีสวยที่มีดาวด้วยนะคะ ใช่จ้ะซันนี่ เธอควรจะใส่รองเท้า สวยๆที่มีดาวอันนี้ ทำไมดูเธอใส่ยากจังคะซันนี่ ใส่ได้แล้วดิฉันดีใจมากเลยค่ะ ตัวต่อไปอยากให้พี่ตาล unbox ตัวไหนนะคะ น้องๆคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้เลย เสร็จแล้วจ้า เป็นสาวมาเซอร์เลยล่ะ ซันนี่ผมเผ้ายุ่งเหยิงหมดเลยจ้ะ แค่เปลี่ยนชุดแค่นิดเดียวเอง นี่ค่ะ ซันนี่เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้ซันนี่ยืน ให้พี่ขนมเตยถ่ายรูปให้ นี่ค่ะ เรามาดูน้องซันนี่ชัดๆกับพี่ขนมเตยกัน น้องๆ คะ คลิปต่อไปค่ะ อยากให้พี่ตาลนะคะ พาน้องคนไหนออกมาให้น้องๆดู คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้เลยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ กิ้งๆนะ จะได้รู้ว่าพี่ตาลลงคลิปใหม่ๆแล้ว และคลิปทำผมพี่ตาลก็ยังทำเหมือนเดิมนะ มีทรงผมทรงไหนอยากให้พี่ตาลทำให้ดูค่ะ ก็คอมเมนต์เข้ามากันได้เลยจ้า เอาละค่ะ วันนี้นะพี่ตาลกับน้องซันนี่นะ ต้องไปก่อนนะคะทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย